โอ้ตอนนี้มันรู้สึกยากมากนะครับยังแบบว่าคุมได้ไม่ค่อยดี แล้วมันจะทำให้อกเราเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่ค่อนข้างดูว่าอกแคบเนี่ยให้ฝึกวิธีนี้
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog toom style นะครับผมโอเคตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับได้เวลากินมื้อแรกนะครับผมตะกี้ตอนตื่นมาผมก็กินน้ำนะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับผมแล้วก็อาบน้ำทาครีมอะไรต่างๆนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขอแพ็คของก่อนนะครับเพื่อจะส่งของให้กับลูกค้านะครับผม อันนี้ก็คือขายดีสุดเลยนะครับเป็น Resistance Band ก็อีกอันหนึ่งเป็น Product ใหม่นะครับเป็นตัว Mini Band นะครับของ TooM Style ในนี้มีทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันสี่ขนาดสี่แรงต้านนะครับผมก็ไปฝึก ได้หลายอย่างมากทั้งก้นแล้วก็เป็นการฝึกแบบทำ circuit training อย่างที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับที่ทั้งเล่นขาแล้วก็เล่นหน้าท้องนะครับผมก็ใช้ตัว mini band เนี่ยเพิ่มแรงต้านให้เรานะครับผมสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมพร้อมกับพวกเสื้อต่างๆนะครับผมอันนี้ผมใส่สีแดงนะครับผมที่ผมใส่เนี่ยผมใส่ไซส์ L นะครับผมมันก็จะพอดีนะไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินเห็น กล้ามเนื้อชัดเจนพอดีขอบนมสวยพอดีนะครับผม ผมเป็นคนมามื้อแรกนะอันนี้ไก่ผมซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะเป็นสันในไก่สี่ชิ้นมันก็ประมาณร้อยกรัมนิดๆนะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปเวฟก่อน หลังจากนั้นเราจะชงเวย์เวย์มาเดิมใส่นมนะครับสองร้อยมิลลิลิตร แล้วเวย์วันนี้จะเป็นมัทฉะลาเต้นะครับผมชาเขียวนะครับแต่มันจะมีคาเฟอีนนิดนึงนะครับอันนี้ผมเคยเคยกินให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับมันจะมีคาเฟอีนปนมาด้วยก็จะกินแค่ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงมื้อแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยจะกินอีกตัวหนึ่ง ช้อนครึ่งไป สี่ห้ากรัม ผมลืมซื้อข้าวโอ๊ตไว้ทุกคน ไม่กินแล้วกัน โอเค ใส่ผักไปด้วย ผักสลัดนะครับ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปถ้วยหนึ่ง บูม กล้วยนะครับลูกหนึ่งพอ เรียบร้อยอาหารเช้าวันนี้ง่ายๆโหโปรตีนเยอะเลยนะครับคาร์โบไฮเดรตไม่เยอะเท่าไหร่ขาดข้าวโอ๊ตไปเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้พอนะครับผมอันนี้จะเป็นมื้อ pre workout นะครับผมกินนี้เสร็จเราจะไปยิมกันนะครับผมโอเคไปกินกัน มื้อเมื่อกี้นะครับเป็นมื้อไม่ใหญ่มากประมาณหกร้อยเจ็ดสิบแคลอรี่แล้วจะหนักไปทางโปรตีนนะครับผมมีโปรตีนทั้งหมดเก้าสิบกรัม คาร์โบไฮเดรตห้าสิบสองกรัมแล้วก็ fat ประมาณสิบเอ็ดกรัมนะครับผมมื้อนี้เป็นมื้อ แรกแล้วก็เป็นมื้อ pre workout ด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะไปยิมกันแล้วครับผม let's go
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ยิมแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวัน Push Day อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือเป็น Push Day A นะครับ Push A นั่นเอง ก็คือคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายเพื่อนๆดู vlog vlog ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็น Push B เนาะที่เล่น bench press หรือเล่น weight training เป็นหลักเลยโปรแกรมนั้น ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยมันเป็นวันจันทร์ด้วย ซึ่งผมจะให้ความสำคัญกับโปรแกรมนี้เนี่ยมากๆเลย ถ้าเกิดผมโฟกัสกับอะไรเนี่ยผมจะเอามันเนี่ยมาเป็นวันจันทร์เพราะว่าผมจะตื่นเต้นที่อยากจะฝึกมันมากๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมก้าวข้ามการฝึก handstand ไปแล้วนะครับผมผมสามารถที่จะคุม handstand ตัวเองเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีแล้ว แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังฝึก ninety degree push up อยู่ ซึ่งมันก็จะเป็น part หนึ่งที่ advanced กว่า handstand คือต้องขึ้น handstand ให้ได้ก่อน แล้วก็ลงมา push up ซึ่งมันจะมีความยากมากๆ ผมก็ยังทำได้ไม่เก่งนะครับ ก็กำลังฝึกอยู่ เดี๋ยวก็จะแชร์ให้เพื่อนๆดูนะว่าผมเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้จะเป็นหัวไหล่แล้วก็หน้าอกเป็นหลัก ซึ่งผมเนี่ยจะเปิดหัวไหล่ก่อน โดยที่จะฝึกพวก handstand อ่า ninety degree push up พวกนี้แหละก่อนนะครับ เพราะมันเป็นเป้าหมายที่ผมเน้นมากกว่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปเสริม หรือไปฝึก weight training พวกอกนะครับผม ต้อง warm up ไปเยอะนะครับ โดยเฉพาะพวกข้อมือต่างๆเนี่ยมันรับภาระเยอะมากนะครับผม แล้วก็พวกความยืดหยุ่น ตอนนี้เนี่ยผมจะยืดก่อนเลยทุกครั้ง เห็นไหมสังเกตดูผมจะมีการยืด stretching ก่อน เพราะว่า ผมนอนมาทั้งวันตื่นมาอะไรเงี้ย มันกล้ามเนื้อมันยังค่อนข้างตึง ก็มายืดคลายกล้ามเนื้อก่อนให้มันแบบยืดทุกส่วนก่อน พวกปีกพวกหน้าอกหัวไหล่ข้อต่อก้นขาต่างๆเนี่ยให้มันยืดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมา warm up อีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เริ่มกันแบบอย่างปลอดภัยนะครับผมถ้าเกิดผมไม่ยืดก่อนเนี่ยมันตึงมากมันก็เลยฝึกค่อนข้างลำบากนั่นเองนะครับผม ก่อนฝึกก็ใส่ wrist wrap นะครับเพื่อป้องกันข้อมือนะแม้มันบาดเจ็บ แล้วก็อุปกรณ์วันนี้ก็มีตัว ชอล์กนะครับเป็น liquid chalk ของ Myprotein เหมือนกัน wrist wrap ก็ของ Myprotein ครับผมตัวนี้ก็ช่วยให้มือเราเนี่ยมัน เหนียวแบบแน่นมากขึ้นในเวลากำบาร์แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยคือเป็น Parallel Bar นะครับผม ก็ของ TOOM Style นะครับผมก็เพื่อนสั่งซื้อได้นะครับผมซึ่งมันจะทำให้เราฝึกได้ง่ายมากกว่า โดยเฉพาะที่ฝึก handstand ninety degree push up เนี่ยผมใช้ไม้เนี่ยผมสามารถฝึกได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากกว่าด้วยนะครับมันจะต่างกับการฝึกกับมือนะผมแต่ว่าก็ควรจะฝึกทั้งสองแต่ว่าผมจะเน้นฝึกกับไม้เป็นหลักนะสำหรับ ninety degree push up นะครับผมฝึกได้ค่อนข้างสะดวกและมันไม่เจ็บข้อมือนะครับผมมันก็ทำให้progress ของผมเนี่ยมันพัฒนาได้เร็วมากนะครับผมตอนนี้คือเร็วมากๆจริง Let's go.
Fail <laughs> โอ้ตอนนี้มันรู้สึกยากมากนะครับ ยังแบบว่าคุมได้ไม่ค่อยดี เพราะว่า ตอนลงเนี่ยมันค่อนข้างยากเราต้อง control ดีๆ ถ้าเกิดผมแบบ ไม่นิ่งพอนะครับผมแล้วมันลงมาเร็วเกิน ผมจะคุม ไม่ค่อยอยู่นะครับแต่ว่าบางครั้งมันก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลัง พยายามฝึกอยู่ ห้าเซตประมาณนี้ครับ ยากมาก แต่ก็ทำได้ดีขึ้นครับผม วันนี้เนี่ยก็คือครบหนึ่งสัปดาห์ครับที่ผมฝึกมาตลอดครับสัปดาห์ที่แล้วฝึกประมาณ สามวันนะครับผมรู้สึกว่าทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับลงได้ลึกขึ้นมากแล้วก็ขาเนี่ยเกือบขนานพื้นเกือบเก้าสิบดีกรีแต่ว่าผมเนี่ยจะติดข้อเสียที่ว่าหนึ่งคือ handstand ได้แบบไม่ค่อยคงที่บางทีแบบพอมันล้าแล้วเนี่ยแปลว่าพวกการ balance เนี่ยมันจะหายไปนะครับมันมันฝึกยากมากๆมันก็จะแบบล้มมั่งอะไรมั่งส่วนอันที่สองเนี่ยคือ จังหวะที่ผมลงไปแล้วเนี่ยผมทำให้ขนานไม่ค่อยได้แต่มันก็เกือบแล้วครับประมาณสักแปดสิบห้าองศาแล้วขาดอีกแค่ห้าองศาตอนนั้นอันที่สามที่เป็นเป็นจุดด้อยของผมเลยคือตอนที่กำลังงัดขึ้น งัดขึ้นเนี่ยมันงัดขึ้นได้แต่ตัวผมมันจะไม่ค่อยตรงมันยังแอนอยู่ แล้วก็พอดันขึ้นไปเนี่ยมันมันจะเอียงมั่งแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ล้มอย่างนั้นเนี่ยตลอดเลยครับก็เดี๋ยวจะปรับต่อไปซึ่งใน progression ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น progression ที่ง่ายขึ้นเพื่อที่มาแก้จุดที่ผมด้อยอยู่นะครับผมโอเคต่อไป progression ต่อไปนะครับจะเป็นผมจะขึ้นไป handstand ก่อนแล้วก็ค่อยๆ ลดตัวเองลงมาเพื่อที่ทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในเก้าสิบ degree หรือว่าตัวเนี่ยขนานกับพื้นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีความยากประมาณหนึ่งเพราะว่าเมื่อฝึกไปสักพักแล้วเนี่ย balance มันเริ่มหายไปพวกแขนหรือไหล่ต่างๆของผมเนี่ยมันรู้สึก ล้าพอสมควรนะครับผมก็จะยากตรงที่ว่าผมเนี่ยสามารถ handstand ได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ที่จะสามารถลงไปขนานพื้นได้หรือเปล่านะครับผมอันนี้จะเป็น progression ต่อไป ห้าเซตเช่นกันมารอลุ้นกันนะครับว่าผมจะทำได้ไหม เนี่ยพอมันล้ามันเริ่มขึ้น handstand ไม่ค่อยได้ โอเค โอ้ โอ้เฮียไม่ได้แล้ว โอเคทุกคนครับเราต้อง skip progression อันนี้ไปก่อนนะเพราะ มันไม่ได้จริงๆเพราะพอมันฝึกมานานแล้วเนี่ย balance ผมหายหมดแล้วแค่ขึ้นในเต็นยังขึ้นไม่ได้เลยเดี๋ยวจะไป progress ต่อไปเลย ที่ผมจะเริ่มจากด้านล่างนะครับแล้วก็งัดตัวขึ้นด้านบนโปรแกรมนี้เนี่ยยังคิดว่ายังทำได้อยู่เพราะมันไม่ต้องใช้ balance เยอะมากนะครับ โอ้ <laughs> โอ้ โอเค progression นี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับทำได้ประมาณนึงแล้วก็มี fail บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ผมพอใจเนาะที่ได้บ้างไม่ได้บ้างตอนนี้คือแบบล้ามากเลยอะไรแบบขึ้นไหลจะระเบิดอยู่แล้ว ต่อไป progression ต่อไปนะครับจะเป็นเกร็งค้างไว้ด้านล่างนะให้ตัวแบบพยายามให้ขนานพื้นได้มากสุดแล้วก็แค่เกร็งค้างเอาไว้นะไม่ต้องงัดตัวอะไรทั้งนั้น progression สุดท้ายของ การฝึก ninety degree push up ที่ผมฝึกอยู่ตอนนี้ นะครับผม อ่า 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 โอเคทุกคน progression นี้ก็ประมาณนี้ผม ล้ามากเหนื่อยมากโปรแกรมนี้มันค่อนข้างยากมากเลยเพราะผมยังรู้สึกว่า เรายังแข็งแรงไม่พอแต่ว่ามันต้องฝึกอย่างนี้ถูกแล้วนะผม ค่อยๆแบบปรับ progression ไปเรื่อยๆนะครับเอา progression ที่ยากสุดที่เราคิดว่าเราทำได้เนี่ยมาไว้ก่อน แล้วก็ถ้าต่อไปเนี่ยก็คือเอา progression ที่ง่ายลงเอามาฝึกต่อนะครับผมแต่ในบางอย่างเนี่ยผมก็ยัง fail อยู่นะครับยังได้ไม่ดีพอแต่ผมก็จะพยายามฝึก ประมาณนี้เนี่ย ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าผมสามารถที่ทำ ninety degree push up ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะไปฝึก weight training ต่อโดยเฉพาะการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกเหมือนเดิมนะครับผมผมจะมาเริ่มเป็น pre exhaust ก่อนเหมือนกับคลิปที่แล้วก็คือจะมากระตุ้นอกบนคือผมใช้ท่าเดิมนะ low to high cable cross เพื่อที่จะกระตุ้นอกบนก่อน คือใช้เวลาพักน้อยๆเพื่อที่จะแบบปั๊มเลือดเข้ามาตอนนี้ก็คือปั๊มมาเยอะเลย รู้สึก feel ได้เลยเมื่อเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะโฟกัสอกได้ง่ายมากโดยเฉพาะอกบนนะครับผม เทคนิคนี้ผมย้ำนะครับดีมากถ้าเกิดใครอยากแก้อกบนให้เต็มนะ เอาไปใช้เลยกล้ามเนื้อพัฒนาได้ดีมากคุณก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นลายชัดเจนเลยเห็นไหม คือลายสวยมากอ่ะมันจะเต็มขึ้นมาไวมากเนาะโอเคเดี๋ยวต่อไปจะเป็นพวก incline นะครับเดี๋ยวผมยังดูอยู่ว่าจะเล่นตัวไหนดีเพราะมีคนเล่นเยอะอยู่แต่ผมไม่เล่นดัมเบลวันนี้เพราะเล่นไปแล้วอาจจะเป็นบาร์เบลหรือว่าเป็น machine นะครับเดี๋ยวรอดูโอเคตัดสินใจแล้วเพราะว่าเครื่องอื่นมีคนเล่นอยู่เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Smith Machine นะครับ incline bench press นะครับใช้ Smith Machine ก็เราจะเล่นได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าเพราะยิ่งท้ายท้ายเนี่ยผมไม่อยากจะมาเรียกว่าไงเล่นท่าที่มันยากอย่างเช่นพวกดัมเบลหรือว่าเป็นบาร์เบลแบบ free weight นะครับแต่ถ้าใช้พวกเครื่องเนี่ยผมจะโฟกัสได้ค่อนข้างง่ายกว่าเพราะหลักการคือผมต้องการจะสร้างกล้ามไม่ได้จะเน้นเรื่องพวก strength training อะไรนะถ้าเกิดจะเน้น strength เนี่ยผมต้องฝึกตั้งแต่แรกแล้วแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้วข้างละยี่สิบโลพอนะเบาๆนะผมจะเน้นพยายามโฟกัสกล้ามเนื้ออกบนแบบ ปั๊มๆเลย
Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I found it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure.
Incline bench เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็น dip นะครับผมผมจะ dip แบบ body weight นะครับจำนวนครั้งเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องนับเลยจะเล่นแบบจน max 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 เลยนะครับผมแต่เราเล่นช้าๆนิดนึงนะครับผมการที่ฝึกแบบช้าๆแบบนี้นะเทคนิคผมเนี่ยพอลงช้าแล้วก็ลงไปสุดใช่ไหมเราพยายาม เกร็งต้านไว้หรือหยุดไว้ตรงตรงตรงสุดท้ายเงี้ยแล้วมันจะทำให้อกเราเนี่ยมันกว้างมากขึ้นนะครับผมนี่เป็นเทคนิคนึงเลยที่อกผมเนี่ยดูค่อนข้างกว้างสำหรับคนที่ค่อนข้างดูว่าอกแคบเนี่ยให้ฝึกวิธีนี้ แล้วอกเราจะดูกว้างขึ้นมากๆให้ลงมาสุดแล้วค้างไว้กระดัน
I got nothing to be scared of, 'cause where people live, there is always love. I know the answers in my heart, so I'll try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The memories
อกจบนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นไหล่ข้างนะเป็นท่าสุดท้ายแล้วไอ้พวกที่เราเล่นพวก ninety degree push up ทั้งหมดมันได้รวมๆไปแหละแต่ว่ามันจะโดนข้างหน้ามากกว่า ข้างๆเนี่ยไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
The ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure?
โอเคทุกคนก็โปรแกรมวันนี้นะ <laughs> Push A นะครับนี่คือโปรแกรมหลักวันแรกเลยคือผมจะให้ความสำคัญกับ Push A ที่สุดก็เลยเอามาเป็นวันจันทร์วันแรกนะครับผมเหนื่อยจริงนะนี่เล่นจริงไม่มีแบบ cut fail ก็ fail จริงเหนื่อยจริงโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่อยากจะฝึก calisthenics ผสมกับ weight training เนี่ยก็ทำตามประมาณนี้เลยนะเอาแนวคิดหรือวิธีการฝึกเนี่ยประมาณนี้ได้เลยแล้วแต่เลเวลของเพื่อนๆนะว่าอยู่ในเลเวลไหนแล้วนะครับผมแล้วก็ฝึกใน skill นั้นๆแหละที่อยากจะฝึกเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต vlog ต่อๆไปนะให้เพื่อนได้ดูด้วยว่าโปรแกรม Pull A Pull B ผมฝึกอะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไปติดตามผมที่ที่ IG แซด ตูม แซด ได้เลยนะครับ ผมก็จะมีรูปสวยๆ แล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆ พวกเทรนออนไลน์ พวกสินค้าหรือว่า activity ประจำวันของผมนะ ใน IG นะครับผม ขอบคุณครับทุกคน บ๊ายบาย
No pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. Will you be my pleasure?